เทศบาลนครแม่สอดออกล้างตลาดสดนครแม่สอดเพื่อความสะอาดปลอดภัยตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ค่ะ คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้มอบหมายให้ทางนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาลพร้อมนายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดรักษาการรองปลัดเทศบาลและนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมพนักงานคลีนไซเคิลและพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดนครแม่สอดร่วมกันทำการกวาดล้างทำความสะอาดบริเวณแผงขายสินค้าชั้นวางของทางเดินจับจ่ายสินค้าพืชผักสวนครัวอาหารสดอาหารแห้งโดยทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดได้นำรถน้ำดำเนินการฉีดพ่นล้างในตลาดสดและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณโดยรอบทั้งหมดให้สะอาดปราศจากเชื้อโรคต่างๆหน้าเดินจับจ่ายซื้อสินค้าเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี